สวัสดีครับ เกษตรปากแดง มาแล้วนะ อ่าวันนี้เกษตรปากแดงจะพาไป อ่า ปลูก มะนาวแป้นพิจิตร ที่ได้มาจาก สวนคุณปนัดดานะ มะนาวแพง พอดีคุณนาย ท่านทูตนอร์เวย์ เพิ่นบอกว่าให้พี่ส้มอ่ะ ให้เกษตรปากแดงอ่ะปลูก มะนาวสิเพราะว่าเราใช้มะนาววันละสองลูกอ่ะ ก็มีพื้นที่ว่างนิดหน่อยก็จะทำนะวันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า <laughs> แต่ตามมาเดี๋ยวอ่านให้ดู อ่ะนะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้เป็นคลิปที่เกษตรปากแดงไม่ได้ตัดต่อเนาะ ดูไป ดูแบบบ้านๆนี่แหละ อ่าก็เริ่มทำเนาะทั้งทำด้วยแล้วก็ทั้งอัดวิดีโอด้วย อ่าจะอยู่ตรงไหน อ่ะอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเดินชน ก็ก็คือเออ น่าจะอยู่ตรงนั้นนะ น่ะบ่อตรงนั้นน่ะ จะลงมะนาวแป้นพิจิตร <laughs> มะนาวแพง คุณนายเป็นบอกว่า ให้ลงมะนาวไว้ อ่า สงครามกำลังมา ข้าว ยากหมากแพงอ่า เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรเตรียมชีวิตเราพร้อม กับ สังคม โลกที่จะเปลี่ยนแปลงนะถ้าเราไม่เตรียมอะไรเลย ความลำบากก็จะมาเยือนเรา <laughs> ก็ตื่นโตจักน้อยตื่นตุ่มจักน้อย กะ เปลี่ยน ความตื่นตัวตื่นกลัวอ่า แล้วลงมือทำอืม ทำนิดทำหน่อย ก็ก็ทำไปเนาะ <laughs> ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย <laughs> เกษตรปากแดงก็เอา สไตล์นี้แหละเอ่อเพราะว่าเกษตรปากแดงเป็นคนอ่าขี้เกียจเนาะไม่ใช่เป็นคนขยันมากอะไรอย่างเงี้ยแต่มีเพื่อนที่ขยันมากๆมันก็ทำให้ตัวเราอ่ะต้อง active เพิ่มความขยันเข้าไปอ่า เดี๋ยวเราก็จะประสบความสำเร็จเองอ่ะ แค่นี้ก่อนเนาะคลิปนี้บ๊ายบายยาวไปละ เกษตรปากแดงอ่าเจอกันคลิปหน้าเนาะ